เขาบอกว่า ไอ้คำสวดเนี่ยเป็นยาทาภาวนาเป็นยากินคำสวดนี่เป็นการทรงไว้ซึ่งพระไตรปิฎกสวดเพื่อให้มันมั่นใจ สวดนี่มันจะ ช่วยละกิเลสอะไรไม่ได้เท่ากับภาวนา การภาวนานี่เป็นการละกิเลสได้ตัวตรงโดยที่ว่าให้จิตมันหยุดนิ่งอยู่กับที่เดียว แต่สวดนี่ปากสวดแต่ใจมันก็ไปโน่นไปนี่มันยังไม่สงบเท่าที่ควร ฉะนั้น จึงว่าการสวดเป็นยาทาภาวนาเป็นยากินคนถ้าหลงติดสวดแล้วไม่มีสมาธิ แต่ถ้าสวดไปทำสมาธิไปมันก็ดี ถ้าชอบสวดนะแต่ว่าสวดแล้วทำสมาธิถ้าจะเอาสวดบรรลุอย่างเดียวไม่บรรลุหรอก เอาแต่สวดมนต์ให้บรรลุนี่ไม่บรรลุแน่นอน แต่ว่าถ้าสวดไปปฏิบัติไปมันก็อาจบรรลุได้ แต่ว่า เราจะต้องปฏิบัติ ถึงว่า คำสวดเป็นยาทาน่ะ ภาวนาเป็นยากิน เราเป็นไข้เนี่ย เราจะยามาทานนะไข้ไม่หายหรอกมันต้องกินจึงจะหาย ฉะนั้นคนเรามาติดสวดกันเสียมากก็เลยไม่ เป็นติดยาทาน่ะเลยไม่กินก็เลยไม่หาย กิเลสมันอยู่ในใจมันต้องภาวนามันต้องไปรู้จักหน้าตาของมัน จึงจะหายได้จึงจะละกิเลสได้ฉะนั้นภาวนานั่นแหละมันเข้าไปสู่จิตสู่ใจจึงจะเห็นกิเลสตัวเองจึงจะละได้ ฉะนั้นเนี่ยคำสวดนั้นเป็นเพียง รอยแก้วรอยกองเพื่อให้ทรงจำไว้คำสอนพระเจ้าว่าคำสวดนั้นหมายความว่าอะไร เรารู้ความหมายหรือเปล่าล่ะ ถ้าเราไม่รู้ความหมายมันก็ไม่ได้อะไร เราก็ไม่มีปัญญาสวดงมงาย สวดไม่เกิดประโยชน์อะไร เกิดประโยชน์เหมือนกันทำให้ใจมั่นแต่ว่า เมื่อสมัยพระพุทธเจ้านะท่านไม่ได้สวดสวดไม่รู้ความหมายท่านถือว่า เป็นผู้แบกคัมภีร์เปล่า อย่างโพธิละเนี่ย สวดได้ 84,000 พระธรรมขันธ์ไปไหนมาไหนพระเจ้าบอกแบกคัมภีร์เปล่า โพธิละแบกคัมภีร์มานั่งแล้วโพธิละลุกไปแล้วอะไร ฉะนั้นจึงว่าการสวดนั้นเป็นอุบาย ภายนอกเท่านั้นเอง ที่จริงบางวัดเขาไม่สวดนะ อย่างบางวัดกรรมฐานนี่เขาไม่สวดหรอกสมัยเขาแบบเขาเอาสมัยพระพุทธเจ้าเลยพระพุทธเจ้าพอมานั่งกรรมฐานไม่มีการสวดมนต์ ไม่มีมาติกาไม่มีบังสกุลไม่มีพรพระพรเย็นพรเช้า รู้กิเลสรู้จิตอย่างเดียวเข้าไปถึงองค์มรรคแปดเลย พอสวดมรรคแปดนี่ไม่รู้จักมรรคแปดนะแต่ว่าผู้ปฏิบัติที่ไม่สวดมรรคแปดเนี่ยเข้าใจมรรคแปด เข้าใจสัมมาทิฏฐิเข้าใจ สติที่เกิดขึ้นกับใจตัวเอง อย่างวัดทางภาคอีสานบางวัดเขาไม่สวดนะเช่นวัดหลวงพ่อมหาบัวเนี่ย วัดป่าบ้านตาดเนี่ยเขาไม่สวดแต่วัดอื่นสวดวัดนั้นปฏิบัติล้วนๆไม่สวดเลย เขาต้องการปฏิบัติ อย่างกับพุทธศาสนาบางแห่งเนี่ยนะบางประเทศในบางแห่งเขาก็ไม่สวดนะ อย่างเช่นตอนนี้พวกฝรั่ง เขาเอาพุทธศาสนาไปเช่นอังกฤษก็ดีอเมริกาก็ดีเนี่ยเขาไม่สวดหรอกเขานั่งสมาธิเลย เขาสอนนั่งสมาธิเลยทุกคนก็มานั่งสมาธิเลยเขาชอบสมาธิ แต่พวกที่ชอบสวดนี่ไม่ชอบสมาธิหรอกพวกนี้ไม่สงบหรอก พวกนี้ไม่สงบ พวกที่ชอบสวดไม่ชอบสมาธินี่ไม่สงบ พวกที่ชอบสงบแต่ไม่สวดนี่ ก็สงบ ฉะนั้นว่าการสวดนี่ ควรจะสวดบ้างแต่อย่าให้มันเกินไปจนถึงกับยึดติดว่าไม่สวดไม่ได้อย่างนั้นนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่รู้จะว่าเราจะละตรงไหน สวดเราก็พอควรไม่ใช่ ภาวนาอันนั้นเนี่ยเป็นหลักอย่างว่าสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนาไม่ได้สวดการเจริญไปสู่บอกว่าผู้คนที่จะไปสู่มรรคผลเบื้องสูงคือไปนิพพานได้ก็สมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา อันนี้ไม่ได้บอกว่าให้สวดเลย ให้ปฏิบัติธรรมล้วนๆจึงจะได้ใจความเช่นอินทรีย์สังวรอย่างเงี้ย ศีลสังวรการสำรวมศีลอย่างเงี้ย ศีลสังวรหมายถึงว่าเราจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะกินจะคิดจะนึก ก็ทำสติก่อนให้รู้ว่าเราจะเคลื่อนไหวอะไร จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวแล้วก็ศีลสังวร แล้วก็ไปบ่มอินทรีย์อีกอินทรีย์สังวรก็สำรวมตา หูจมูกลิ้นกายใจว่าตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสก็มีสติระวัง คอยควบคุมในอิริยาบถทั้งสี่ยืนเดินนั่งนอนเรียกว่าศีลสังวรอินทรีย์สังวร พระภิกษุจะต้องบ่มอินทรีย์จะต้องบ่ม จิตใจตัวเองให้เข้าถึงความวิเวกสงบ ฉะนั้นเบื้องต้นของพระภิกษุบทใหม่ก็คือการเจริญ ศีลสังวรให้มาก สำรวมในศีล ปาติโมกข์นั้นศีลปาติโมกข์เราไม่ต้องทำอะไร แต่ศีลสังวรนี่เราต้องทำศีลสังวรที่สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย เราจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนเนี่ยศีลสังวรสำรวมการเหลียวซ้ายแลขวาเดินหน้าถอยหลัง แล้วก็เจริญอินทรีย์ให้แก่กล้า พยายามมีสติรู้เท่าทันในเมื่อตาเห็นรูป รูปเป็นของร้อนชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดี หูได้ยินเสียงหูก็เป็นของร้อนชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดี รสเป็นของร้อนพอกระทบรสลิ้นกระทบรสชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดี จมูกกลิ่นฆานะเป็นของร้อนชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดีถ้าได้กลิ่นดีก็ชอบใจ ได้กลิ่นไม่ดีก็ไม่ชอบใจ สัมผัสเป็นของร้อนการกระทบสัมผัสชอบใจก็ดีไม่ชอบใจก็ดีนั่งที่สบายก็ชอบใจนั่งที่ไม่สบายก็ไม่ชอบใจ นอนที่สบายก็ชอบใจนอนที่ไม่สบายก็ไม่ชอบใจ ใจเป็นของร้อนคิดนึกเป็นของร้อนบางครั้งก็เกิดกิเลสเกิดความโลภบ้างเกิดความรักบ้างเกิดความชังบ้างเกิดความโลภบ้าง แล้วก็ทำให้เราร้อนมากโกรธมากก็ร้อนมากรักมากก็ร้อนมากโลภมากก็ร้อนมาก เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วเราก็เจริญอินทรีย์ให้แก่กล้ามีสติรู้จากอารมณ์ตัวเอง เมื่อพยายามเจริญมากๆขึ้นมันก็เป็นบาทฐานให้เกิดสมาธิได้เร็ว สมาธิก็เป็นสมถภาวนา สมถภาวนาก็ปฏิบัติอย่างพุทธเจ้าพุทธเจ้าใช้อานาปานุสติกำหนดลมเข้าก็รู้ ลมออกก็รู้จนพระองค์บรรลุธรรมเพราะใช้สมถภาวนาเป็นบาท พระองค์ทำสมถะจนถึง ไปจนถึงเที่ยงคืน พระองค์ยังต้องใช้บาทฐานสมถะทำจนจิตเนี่ยสงบ ละกิเลสได้แล้วก็ถอนออกมา พิจารณาองค์ธรรมพิจารณาจิต ที่หมายถึงว่าเราเข้าสมาธิเนี่ยหมายถึงพิจารณาวิตกวิจารปีติทำปีติให้มากขึ้น เพราะจิตคนเราเนี่ยถ้าไม่ทำสมาธิแล้วปีติไม่มี ปีติก็เป็นปลื้มใจดีใจกับลูกกับหลานกับการกับงานก็ไม่ใช่ปีติที่มันพอกับการเจริญวิปัสสนา สมาธิที่ว่าเราตั้งใจมั่นเหมือนกับเราทำอะไรแล้วตั้งใจ มันก็ไม่พอกับการเจริญวิปัสสนาสมาธิแบบโลกีอย่างนั้น อุเบกขาใครทำอะไรฉันก็เฉยมันก็ไม่พอกับการที่จะเอาจิตไปเจริญวิปัสสนา เป็นอุเบกขาที่ยังไม่ได้ชำระอุเบกขาที่ยังไม่ได้ปฏิบัติ เมตตาก็เช่นเดียวกัน เมตตาที่ยังไม่เข้าถึงสมาธินี่มันยังไม่มีเมตตาล้นพ้น สมาธิที่เข้าถึงธรรมะเนี่ยเข้าถึงการปฏิบัติที่จะเจริญวิปัสสนาเนี่ยเป็นสมาธิที่ล้นพ้น แต่ที่ว่ากลัวไปติดฌานเป็นไปกลัวไปติดฌานนั่นหมายถึงว่าเวลาเข้าไปแล้วนะมันมีความสว่าง มองเห็นว่ามันว่างไปหมดนี้เหมือนเราไปเห็นเป็นนิมิตต่างๆแล้วมันเพลิดเพลินอะไรอย่างนั้นหมายถึงว่าติดสมถะ ไปยึดเห็นวิมานก็ติดวิมานไปเห็นพระพุทธเจ้าก็ติดรูปพุทธเจ้าอะไรเงี้ย หรือไปติดแสงสว่าง เห็นจิตตัวเองมาสว่างอย่างเดียวอะไรเงี้ย มันไปเห็นจิตตัวเองสว่างแต่ว่าไม่ได้เห็นอารมณ์ตัวเองเวลาเข้าออกเท่านั้นเอง เมื่อเป็นอย่างนั้นจึงเรียกว่าติดในอารมณ์ฌาน เราก็ต้องใช้เจริญปัญญาให้เกิดขึ้น พอเราถอนออกจากสมาธิเราก็มาพิจารณากายหยาบๆเนี่ย กายผมขนเล็บฟันหนังกายหยาบเนี่ยเราเป็นของต้องแตกต้องสลายไม่สวยไม่งาม เป็นของต้องผุพังไปในที่สุด เมื่อเข้าไปพิจารณาในร่างกายก็พิจารณาอย่างนั้น แล้วก็พิจารณาจิตก็พิจารณาอารมณ์ตัวเองว่าเรากำลังมีกิเลสมากน้อยอย่างไร เวลาเข้าสมาธิเราก็ไปพิจารณา ออกมาก็พิจารณา เมื่อออกมาจากกรรมฐานเนี่ยใช้เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเราก็พิจารณากายกับจิต มีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นมีกระทบที่จิต คอยดูเฝ้าดูจิตตัวเอง การที่รู้จิตเห็นจิตตัวเองนั่นเนี่ยมันละเอียดมากถ้าเราไปติดสมาธิแล้วมันจะปิดบังไม่เห็นจิตตัวเองแต่ถ้าหากว่าเรามีการ ใช้สมาธิกับสติพอกันเนี่ยมันจะเห็นอารมณ์ตัวเอง จะทำให้แยกรูปแยกนามไปอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ เห็นสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับจิตตัวเองเกิดดับได้ ฉะนั้นการปฏิบัติจึงว่าสมถะภาวนาเป็นอารมณ์สมถะเนี่ยต้องพยายามทำจนเห็นกิเลสตัวเองทำจนละกิเลสตัวเองได้ แล้วไปเจริญปัญญาในที่สุดเห็นพระไตรลักษณญาณ ฉะนั้นที่พุทธเจ้าทำนะพุทธเจ้าทำจนระลึกชาติได้ทำสมาธิจนหมดความสงสัยในชาติภพ ทำจนเชื่อบาปเชื่อบุญจนเห็นกรรมแล้วก็ละในที่สุดไม่เอาอะไร ให้เหลือแต่จิตล้วนๆพิจารณาแต่อาสวะกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ในใจตัวเอง คือมันจะมีแหละใจคนเราถ้าดูไปจริงๆมันก็จะมีกิเลสทุกคน เป็นลึกหนาบางเป็นเรื่องของใจทั้งหมด สมถะภาวนาสมาธิเนี่ยเป็นบาทฐาน ให้ใจสงบมากแล้วก็พิจารณาจากใจสงบนั้นให้เห็นละกิเลสตัวเอง ความสงบกับการละกิเลสนั้นมันสืบเนื่องกัน แต่ว่าคนละอันก็ไม่ได้ มันสืบเนื่องกัน ฉะนั้นสมถะจึงเป็นบาทฐานนะ แต่พระภิกษุที่จะปฏิบัติให้มีเกิดคุณประโยชน์ในศาสนาก็คือต้องเจริญศีลสังวร กับอินทรีย์สังวร เดินภาวนานั่งภาวนานอนภาวนากินภาวนาคิดนึกก็ภาวนา อันนั้นเรียกว่าสติเกิดขึ้นสติปัฏฐานสี่ อันนี้เราต้องพยายามปฏิบัติเป็นบาทฐานของอารมณ์กรรมฐานพระพุทธเจ้าเรา ท่านปฏิบัติสมถะก่อน คือไม่ใช่ว่าปฏิบัติแบบประเภทที่เจริญวิปัสสนาเลย อันนี้ตรงตัวอยู่แล้วเรื่องคำสอนพุทธเจ้าแต่นี่เรามีครูบาอาจารย์ท่านนั้นแหละที่ทำให้เราไม่ติด ที่ว่ากลัวจะติดสมถะอะไรจะตายเป็นรูปประพรหมไหมเป็นลูกฟัก ไม่ใช่หรอก สมาธิในพุทธศาสนานี่จะไม่ตายเป็นลูกไม่ตายไปเป็นอรูปพรหม จะไม่ไปเป็นพรหมลูกฟักเพราะว่ามันขึ้นต้นโดยรัตนตรัย ขึ้นต้นโดยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และขึ้นต้นโดยพระรัตนตรัยแล้วก็ ธรรมะของพระพุทธเจ้าสอนให้พิจารณาเป็นพระไตรลักษณญาณ มีอนิจจังทุกขังอนัตตาในการปฏิบัติอยู่ในจิตตัวเอง พร้อมอยู่แล้วจึงว่า ไม่ไปเป็นพรหมลูกฟักเพราะว่าพรหมลูกฟักนี่มันเป็นพวกยึดอย่างเดียวนะยึดรูปก็รูปอย่างเดียวยึดสัญญาก็ยึดสัญญาอย่างเดียว เมื่อยึดรูปแล้วไม่มีสัญญาเมื่อยึดสัญญาแล้วไม่มีรูปเนี่ยเรียกว่า มันไม่ได้แยกออกไม่ได้แยกเป็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไปยึดถือ เขาเรียกว่านิพพานพรหม มีรูปแต่ไม่มีสัญญาเนี่ยมันไปยึดรูปแต่ไม่ตัดสัญญาทิ้งอย่างเงี้ย มันได้อย่างหนึ่งแต่ไปได้ไปเสียอย่างหนึ่ง แต่ว่า สมาธิของพระพุทธเจ้าที่สอนนั้น ให้พิจารณาทั้งรูปทั้งนาม มันเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาไปในทั้งสองอย่าง รูปก็เป็นทุกข์รูปก็ไม่เที่ยงรูปก็เป็นอนัตตา นามก็เป็นทุกข์นามก็ไม่เที่ยงนามก็ไม่เป็นอนัตตา คือวิปัสสนาญาณของพระพุทธเจ้ารู้แจ้งชัดในรูปนามว่าเป็นนิจลักษณะ ไม่สงสัยในรูปนามนะ จึงว่าไม่ไปติดในฌานไม่ไปติดในอรูปพรหม ไม่เป็นพรหมลูกฟักเพราะอะไรเพราะปัญญามี พระพุทธเจ้าท่านวางทางไว้แล้วคือไม่ไปเป็น อรูปพรหมไม่เป็นพรหมลูกฟักแน่นอน ฉะนั้นสมถะไม่ต้องกลัวติดให้มันติดแล้วก็เลยไป เรียกว่าเลยไป ถ้าติดแล้วเลยไปเหมือนกับ เราต้องอาศัยอันนี้เนี่ยอาศัยสมถะภาวนาเนี่ยเป็นบาทฐาน ให้กิเลสดับได้ก็ต้องทำสมาธิ คนเราไม่มีสมาธิไม่เห็นกิเลสตัวเองหรอกกิเลสไม่ดับหรอก ฟุ้งซ่านเอาไปพูดอย่างโน้นพูดนี้กลายเป็น ธรรมะฟุ้งซ่านธรรมะปรุงแต่งธรรมะ นอนไม่หลับ ธรรมะ ดับไม่ลงมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร มันต้องพอดีพอควรธรรมะที่จะทำให้ใจของเราดีขึ้น ดังนั้นจึงว่าเราก็พยายามพูดน้อยอยู่คนเดียวพยายามพูดน้อย กินน้อยอยู่แล้วมื้อเดียว นอนน้อย แล้วก็เร่งความเพียร ก็สตินั่นแหละสำคัญที่จะเป็นครูบาอาจารย์ของเราพยายามน้อมเข้าไปในจิตเห็นอะไรรู้อะไรก็รู้ที่จิตก็แล้วกัน เกิดที่จิตดับที่จิตไม่มีอะไรผิด